สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ อากาศวันนี้เป็นแปลกๆค่ะ จะฝนก็ไม่ฝนจะแดดก็ไม่แดดนะคะ ช่วงกลางวันป้าแอนก็เลย ว่าจะทำผัดกะเพราพริกแห้งหมูกรอบซะหน่อยค่ะ อันนี้เป็นต้นกะเพราที่เราปลูกเองนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ 2-3 กระถาง ก็พอได้เด็ดกินตลอดเลยค่ะ เมื่อคืนนี้มีฝนลงนิดหน่อยนะคะ กิ่งก้านต้นกะเพราก็เลยลู่ไปกับสายลมสายฝนค่ะ ป้าแอนก็เลยต้องรีบเด็ดรีบตัดออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้งอกออกมาใหม่ให้งามๆค่ะ กระถางนี้เมื่อคืนเจอฝนนะคะ ต้นก็เลยล้มค่ะ เดี๋ยวป้าแอนจะเด็ดออกเขาจะได้แตกยอดออกใบมาใหม่นะคะ แค่นี้ก็ได้กะเพรากำใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม
กะเพราสองสามต้น
เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบแล้วก็ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างกะเพราเสร็จแล้วเดี๋ยวมาโขลกพริกแห้งกันต่อเลยนะคะ วันนี้ป้าแอนจะใช้พริกแห้งผัดนะคะ โขลกให้แหลกๆเลยค่ะ เอาแหลกประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นป้าแอนก็จะใส่กระเทียมบดค่ะ พอดีมีกระเทียมบดอยู่แล้ว ใช้กระเทียมบดนะคะ เดี๋ยวโขลกให้เข้ากัน ไม่ต้องโขลกละเอียดมากค่ะ เพราะว่ากระเทียมบดเขาแหลกอยู่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นหมูกรอบที่เราทานเหลือจากเมื่อวานนะคะ ก็เลยเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน รีดน้ำมันออกนิดนึงค่ะ ให้เขากรอบๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ผัดกับกะเพราค่ะ ก็จะมีพริกแห้งแล้วก็กระเทียมโขลกนะคะ หมูกรอบ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง สามัญประจำบ้านนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแห้งกับ กระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ ผัดให้หอมค่ะ หอมเหลืองเลยนะคะ พอพริกแห้งกับกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ มีซอสฝาเขียว น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ซอสหอยนางรมนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ รู้สึกว่า เหมือนกระทะจะไหม้ค่ะ ป้าแอนเลยต้องเติมน้ำนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ผัดไปกะว่าพวกน้ำซอสเครื่องปรุงต่างๆเข้าเนื้อหมูกรอบดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราเลยค่ะ ใบกะเพราสีสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม สดๆเด็ดจากต้นนะคะเนี่ย รู้สึกภูมิใจยังไงไม่รู้ค่ะ ผักปลูกเองปลอดสารพิษนะคะ เราก็ทานได้อย่างมั่นใจว่าจะปลอดภัยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวกันต่อเลยนะคะ ป้าแอนชอบใช้กระทะใบน้อยๆนี้ในการทอดไข่ดาวค่ะ เพราะว่าก้นกระทะเขาจะเป็นหลุมๆโค้งๆ จะทอดไข่ดาวได้ง่ายค่ะ การทอดไข่ดาวออกมาจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวของไข่ไก่เอง กับน้ำมัน กับความแรงของไฟหรือแม้แต่กับกระทะนะคะ มีผลต่อการทอดทั้งสิ้นค่ะ
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ตอนตักไข่ดาวใส่จาน ปรากฏว่าไข่ดาวหน้าคว่ำลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะคะ ป้าแอนก็จะทอดได้สวยบ้างไม่สวยบ้าง แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ค่ะท่านผู้ชม บ้านนี้จะชอบทานไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุกค่ะ จัดไปค่ะ จุกๆ4ฟองค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยจานนี้
จานนี้เหรอคะ 80 บาทค่ะ ซื้อไหมคะ
ซื้อค่ะ ถ้าอันนี้80 บาทมันก็น่ากินกว่า65แล้วเป็นแบบหมูสามชั้นอ่ะ หรือแบบข้าวก็แข็ง ไข่ก็เย็น
เรียบร้อยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกเมนูโปรดของสมาชิกบ้านเรานะคะ ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ